นะครับช่องที่4นะครับจะเป็น Arcane Space Sauce นะครับ ปัจจุบันนะการโจมตีระยะประชิดนะครับสร้างความเสียหายมากขึ้น 24% นะครับเมื่อศัตรูได้รับผลจากฝูงค้างคาวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมาเชื่อมโยงกับค้างคาวนะครับเมื่อเรา ปล่อยค้างคาวใส่ศัตรูนะครับเวลาค้างคาวมันบินมากัดศัตรูนะครับ มันก็จะทำให้ เลือดเราเพิ่มนะครับแล้วก็การตีระยะประชิดเราครับมันก็จะเพิ่มความเสียหายขึ้นไปด้วยนะครับการตีระยะประชิดนะครับก็เหมือนเราฟันปกติเราฟันสมมติเราฟัน200นะครับอันนี้คือไม่รวมคีนะครับฟัน200แล้วก็ถ้าเราเอาแบทบอมเข้าไปนะเอาค้างคาวเข้าไปนะมีโอกาสนะครับอาจจะเพิ่มเป็น500เป็น600อะไรลักษณะนี้นะครับก็คือเราเวลาเราตีฟันนะครับความเสียหายของเรามันจะเพิ่มขึ้นมากกว่าปกตินะครับยังไม่รวมคีนะครับอันนี้จะเป็น ตัวนี้นะครับ
เนี่ยครับเพื่อนๆลองสังเกตเห็นไหมครับ5,600 5,400เนี่ยนะครับอันนี้คือตีปกตินะครับ แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ เพิ่มความเสียหายทุกดอกนะอันนี้ผมปล่อยค้างคาวนะครับ ค้างคาวแล้วก็ตีนะครับมันอาจจะสมมติเราตี10ครั้งเนี่ยมันอาจจะ สร้างความเสียหายไม่ได้เยอะถึง10ครั้งนะครับมันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบสุ่มนะครับแบบสุ่มสร้างความเสียหายแบบสุ่มนะครับสำหรับผมนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเห็นไหมครับเพิ่มมานิดเดียวอันนี้คือ ไม่นับ critical นะครับ เพิ่มมาอีกนิดนึงเพิ่มมาอีกนิดนึง นะครับเนี่ยครับ 7,000 เห็นไหมฮะ เพิ่มมาอีกนิดเดียว เป็นแบบสุ่มนะครับ